ไม่รอช้านะคะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการ Smart Money แล้วนะคะกับกิจกรรมพิเศษ Planning for Fan วางแผนชีวิตคิดโจทย์การเงินนะคะแน่นอนว่าทุกคนมีเป้าหมายในชีวิตมีความฝันนะคะแต่ว่าเราจะแปลงมาเป็นโจทย์ทางการเงินได้อย่างไรแล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าเป้าหมายที่เราตั้งไว้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ดีหรือเปล่าจะไปถึงได้มากน้อยแค่ไหนไปเริ่มต้นดูมุมมองนี้กันกับทางด้านของนักวางแผนการเงินทั้งสามท่านเลยค่ะ
ในการวางแผนทางการเงินจริงๆเนี่ยนะครับคงต้องแยกก่อนหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวางแผนการเงินกับวางแผนการลงทุนมันเป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า
อืม
นะครับแล้วก็หลายๆครั้งในกับคำถามที่ส่งเข้ามาในรายการเนี่ยมันจะเน้นออกไปทางด้านอะไรครับเฮ้ยจะลงทุนอะไรดีนะครับจะลงทุนเท่าไหร่ดีนะครับอยากจะแชร์นี่หน่อยว่าในมุมของนักวางแผนการเงินจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เน้นในการเขาเรียกว่าเน้นที่ผลตอบแทนเป็นหลัก
ค่ะ อืม
ไม่เออต้องบอกว่าอย่างว่าไม่ได้บอกว่าไม่เน้นนะครับแต่ไม่ได้เอาตัวเรื่องผลตอบแทนมาเป็นตัวตั้ง นะครับสิ่งที่เรามองอย่างแรกก่อนก็คือเรื่องของวันนี้ เงินก้อนที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันจะถูกใช้ไปทำอะไร ก็คือพูดง่ายคือเป้าหมาย
อืม
ในการใช้นะครับในในที่นี้อาจจะเรียกว่าโจทย์ก็ได้นะครับโจทย์ในการ ชีวิตของเราเนี่ยว่าเราต้องการเงินก้อนนี้ไปทำอะไร
ค่ะ
นะครับเพราะโจทย์เนี่ยจะเป็นตัวบอกอะไรครับตัวบอกถึง เงินก้อนนี้สำคัญไหม เงินก้อนนี้จะใช้เมื่อไหร่
อืม
เพราะการที่จะบอกว่าเงินก้อนนี้สำคัญมันอาจจะหมายถึงว่าเงินก้อนนี้มันเอาไปลงทุนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงมากได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะว่ามันมีความสำคัญถูกไหมครับแต่ว่าโอเคในความสำคัญในที่นี้เนี่ยแต่ถ้าบอกว่าอีกจากยี่สิบปีถึงจะใช้เงินก้อนนี้อันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะยอมรับความเสี่ยงที่สูงได้
ไม่ได้ สำคัญมาก อืม
งั้นตัวโจทย์เนี่ยก็เลยเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
ที่จะเป็นตัวบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยตัวกลยุทธ์หรือว่าวิธีการในการจัดการเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม
ผมพูดตรงนี้ไว้นี้ก่อนเผื่อพี่ๆเขาจะเสริมอะไรเพิ่มใช่ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ที่เหลือๆให้พูดบ้าง
<laughs>
<laughs> คืออย่างนี้ในฐานะที่ทำงานคร่ำหวอดใน Finance มาสัก ยี่สิบ ปีนะคะ ก็เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยในเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยคือมันการปักธงอะค่ะว่าอยากได้อะไร คือธงของเราคือเราอยากได้อะไร เช่น สมมติคุณจะมาลงทุนเนี่ยค่ะ คุณอยากได้อะไร อยากได้ผลตอบแทนถูกไหมคะ ผลตอบแทนที่อยากได้ หกเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่บอกว่าอยากได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฉันไม่ลงทุนในหุ้นเลย ซึ่งโจทย์เป็นไปไม่ได้
อือฮึ
เพราะว่าคุณไปลงที่ไหนคะ คุณไปลงพันธบัตรก็ได้สามกว่า แต่คุณลงในหุ้นเนี่ยมันได้เฉลี่ยประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะ และรับความเสี่ยงไม่ได้ นั้น เอ่อ เราถามว่าในเรื่องเป้าหมายการเงินคือความฝันนะที่อยากจะไปถึง ฝันอะไรเขียนมาเลยค่ะ อยากได้อะไร
อืม
นะคะระยะเวลาเท่าไหร่อันนี้ชัดเจนค่ะแล้วหลังจากนั้นกลับมาดูตัวเองว่า <laughs> ฉันจะไปเป้าหมายตรงนั้นถึงไหม
อืม
นะคะอีกเคสหนึ่งที่เวลาเราไปออกเอ่อไปออกกำลังกายหรือไปฟิตเนสเนี่ยแน่นอนคุณอยากเป้าหมายคืออยากลดความอ้วนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะอ้วนน้ำหนักเจ็ดสิบห้าอยากลดมากเลยอันดับแรกเอ๊ะแล้วฉันจะทำยังไงให้ลดได้ก็วัดโอ้โหมวลกล้ามเนื้อผลปรากฏว่ามวลกล้ามเนื้อแข็งแรงมากอย่างนี้เอาไงก็เอาไม่อยู่ถูกไหม
<laughs>
<laughs> ก็ต้องมาทุกวันคือต้องดูตัวเองก่อนว่าเอ้ยเรามีจุดอ่อนจุดบกพร่องยังไงเพื่อบรรลุเป้าภายในกี่เดือนคือน้ำหนักต้องลดภายในสามเดือนให้เหลือหกสิบห้ากิโลจะต้องยังไงไปทุกวันค่ะนั่นนั่นคือเป้าหมายที่เราวางไว้คือสรุปทุกทุกเรื่องนะคะ ลูกหมูมักจะพูดกับคุณที่มาให้คำปรึกษาว่าธงคุณคืออะไร อยากได้อะไร ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วก็กลับไปดูปัญหาของตัวเองมันคืออะไรแล้วจะทำได้ไหมแล้วกลับไปแก้ปัญหานั้นๆโอเคไหมคะอันนี้ก็คือเรื่องของการวางแผนการเงินทั้งสิ้นทั้งปวงพี่แป๊ะมีอะไรเสริมไหมคะ
โยนมาคราวนี้ความเครียดเริ่มลงมาที่นี่แล้ว
คนสุดท้ายเลยด้วยนะ
คืออย่างนี้นะครับ ไม่รู้ถ้าใครเคยเห็นผมออกโทรทัศน์บ่อยๆเนี่ย อาจจะสังเกตว่าผมมีรอยสักตรงนี้ นะครับ
ไม่เกี่ยวอะไรไหมคะ
อ้าวไม่ไม่ที่อยากจะบอกตรงนี้คือไม่ได้ว่าเพราะว่ามันมันขลังหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยคืออย่างนี้นะครับคือประมาณห้าปีที่แล้วเนี่ย ผมไป แปลบทความบทความหนึ่ง ก็คือเรื่องของห้าเรื่องที่คนใกล้ตายเสียดายไม่ได้ทำ ว่าทำไมเขา ชีวิตเขาตอนที่ใกล้ตายคือบทความนี้เขียนโดยพยาบาลที่เข้าไปดูแลคนคนคนป่วยใกล้ตาย สาวเขาไปถามคนป่วยใกล้ตายว่าเนี่ยถ้าเกิด ถามว่ามีเรื่องอะไรบ้างที่คุณเสียดายที่คุณไม่ได้ทำ สรุปได้มาอยู่ห้าเรื่อง เรื่องที่ผมจำได้นั้นที่หนึ่งเลยก็คือว่า ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ไม่สามารถปฏิเสธ ทำในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากจะทำหรือว่าไม่กล้าที่จะบอกความรู้สึกของตัวเองว่าเฮ้ยผมไม่ชอบอย่างนี้ นะครับเสร็จแล้วผมก็ผมอ่านบทความนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนแรกเชื่อไหมผมบอกพวกเราทุกคนเลยนะผมแปลเสร็จผมก็ลงหนังสือพิมพ์ปกติไม่ได้อินอะไรกับมันเลยเพราะหน้าที่เราก็คือเขียนบทความลงหนังสือพิมพ์อยู่แล้ว แต่วันนั้นเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนผมโทรศัพท์มาบอกว่าเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ บทความนี้ช่วยเขาได้คิดได้ว่าเขาต้องทำอะไรกับชีวิตเขา แล้วเราก็งงอย่างเลยบทความไหนวะ คือตัวเองเขียนเราก็ไม่เคยไม่เคย
เขียนมาเยอะ
จำไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
รู้เรื่อง อ่าเสร็จแล้วเรามานั่งดูบทความเสร็จแล้วเขาพูดเสร็จปุ๊บว่าบทความนี้ที่เราเขียนอ่ะเราก็เอาบทความนี้มานั่งดู ดูเสร็จปุ๊บเราก็เริ่มเก็ตเลยว่าเฮ้ยเออว่ะ ชีวิตเราเนี่ยไม่รู้นะทุกพวกเราเหมือนผมไหมชีวิตที่ผ่านมานะครับไม่ประสบความสำเร็จเลย เพราะทำตามใจคนอื่น
อืม
แล้วเราจะทำตามใจคนอื่นโดยที่คนอื่นเขาไม่ได้เคยบอกเรานะว่าเขาอยากให้เราทำอะไรนะเพียงแต่เราเวลาเราจะทำอะไรเพราะเรากลัวให้เดี๋ยวคนนี้มันด่าเราเดี๋ยวคนนี้มันอ่ามันอย่างเนี้ยเราจะคิดไปล่วงหน้าหมดเลยทุกเรื่องเลย
เกรงใจ เกรงใจเขา
แต่ผมก็จะไม่กล้าทำอะไรนะตลอดชีวิตผมก็จะกลัวมาตลอด เสร็จมาถึงตรงสุดท้ายบอกให้ไม่เอาเว้ย ต้องเป็นนายชีวิตตัวเองแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากเลย
ค่ะ
ชัดเจนทีเดียวนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการตั้งเป้าหมายก็คือทุกคนมีความฝันนะคะ แล้วก็ความฝันนั้นจะเป็นจริงไม่ได้เลย ถ้ามันหยุดอยู่แค่ธงตรงนั้น แต่เราไม่หาสะพานที่จะเชื่อมไปถึงตรงนั้นได้ ด้วยตัวเราเองก็คือการลงมือทำ คำถามต่อมาก็คือแล้วในเรื่องของการเงินเองค่ะ คุณตุ้ยคะ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตของแต่ละคนเนี่ยต้องยอมรับว่าอาจจะแตกต่างกัน แต่เราเอาเป็นตัวกลางๆว่าที่ทุกคนควรจะมีไว้ในใจเนี่ย เป้าหมายของเขาคืออะไรอะคะ
ก็คำถามนี้นะครับอยากจะมองก่อนว่าในส่วนของโจทย์ต้องพูดถึงเรื่องโจทย์ละก็คือเรื่องเป้าหมายตัวนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
หลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงิน
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนหลายครั้งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินนะครับการใช้ชีวิตของเราเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นเรื่องของความชอบถูกไหมครับเป็นเรื่องของคนรอบข้างความสุขของคนรอบข้างนะครับนั้นผมสรุปอย่างหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเราใช้ชีวิตทุกวันนี้ก็คือเพื่อจะสร้างความสุข
ค่ะ
เพียงแต่ว่านะครับโดยส่วนใหญ่แล้วความสุขเนี่ยมันต้องใช้เงินแค่นั้นเอง
อืม
ถูกไหมครับอันนี้เห็นด้วยไหม
<laughs> หรือเกือบทั้งหมดเลยก็ว่าได้
ความสุขส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเลยนะครับอยากให้ครอบครัวมีความสุข
ตกตกลงความสุขกับเงินใครมาก่อนกันอ่ะ
<laughs> ค่ะ
เออผมว่าความสุขมาก่อน
เอามาก่อน
ใช่ครับแต่ถ้ามีเงิน
<laughs> ก็จะมีความสุข
ก็จะมีความสุขเอ๊ะผมก็เลยงงๆอยู่นะครับ
<laughs> ไก่กับไข่นะคะ
ไก่กับไข่นะครับแต่ว่าอย่างไรคืออยากจะแชร์หนึ่งว่าอย่างหลายๆคนเวลาผมไปเจอเนี่ยเขาบอกว่าชีวิตไม่ต้องการอะไรหรอกแค่อยากให้ครอบครัวมีความสุข
อืม
เราเห็นด้วยอย่างนั้นไหม รู้สึกไหมครับประเด็นคือเวลาครอบครัวมีความสุขเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเจอก็คือเวลาสามีภรรยาทะเลาะกัน
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ใช่เรื่อง มีกิ๊ก
อืม
นะครับก็จะเป็นเรื่องของเงิน
<laughs> อืม
เงินไม่พอใช้งั้นมันก็เลยโยงเข้ามาได้ว่าจริงๆพอเราพูดถึงเป้าหมายมันก็เลยต้องมาพูดถึงเรื่องเป้าหมายทางการเงิน
อืม
นะครับแล้วเราถามว่าในในส่วนตัวผมเองผมมองว่าเราเป้าหมายอะไรที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ ผมอยากจะให้เรานึกภาพว่าเป้าหมายของแต่ละคนไม่เหมือนกันหรอก
อืมฮึ
เพียงแต่ว่ามีเป้าหมายอันนึงที่ผมเชื่อว่าทุกคนจะต้องเดินไปถึง
ก็คือ
ถ้าเขาไม่ตายไปซะก่อน
<laughs>
ก็คือเป้าหมายเกษียณอายุ
อือฮึ
ถูกไหมครับวันหนึ่งมันจะเป็นวันที่เราไม่สามารถทำงานได้แต่วันนั้นเรายังต้อง
ค่ะ ใช้เงิน
ใช้เงินอยู่นะครับยกเว้นนะครับตายไปก่อน
อืม
นะครับงั้นถ้าถึงวันนั้นขึ้นมาจริงเนี่ยทุกคนต้องถึงไม่ว่าเขาจะมีความชอบเขาจะเป็นคนชาติไหนไลฟ์สไตล์ยังไงผมก็เลยว่าจริงๆแล้วธงที่ผมส่วนมากจะใช้เป็นการตั้ง
อือฮึ
ในการเรื่องการวางแผนการเงินคือตั้งธงเรื่อง retirement ไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยธงตัวอื่นๆเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบที่จะแทรกเข้ามาในระหว่างทางวันนี้จนถึงวันที่เราเกษียณอายุ
เกษียณ อืม
นะครับส่วนธงอื่นๆหลังเกษียณอายุเราบวกเข้าไปในเรื่องของเป้าหมายเกษียณอายุไป
ค่ะ
นะครับผม
อะไรคะเป็นโจทย์สนุกสนุกค่ะ
แต่เป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะเอ่อนักวางแผนการเงินว่าถ้าเราหลังเกษียณเราจะใช้เงินน้อยลง เป็นไปได้ไหมคะ
ก็จริงๆแล้วเนี่ยพอแรกๆเนี่ยไม่รู้เรื่องวางแผนการเงินธงเลยค่ะห้าหมื่น
อืม
พอสละตะเบ็ดเสร็จแล้วไปไม่ถึงจะลดเองตามอัตโนมัติ โอเคไหมคะ
เป็นไฟบังคับใช่ไหมคะ
โอเคไหมคะคือคือมันทำไม่ได้มันก็ต้องลดลดเองตามอัตโนมัติแล้วก็ค่อยๆประหยัดตัวเองแต่ถ้าทำได้เนี่ยเราบอกว่าเอ้ยเราไม่อยากให้ลดนะ
โอเค ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นความสุขไง
อืม
หลังเกษียณคุณจะลดทำไมวันนี้คุณก็เหนื่อยนิดนึงเนาะค่ะแต่ให้เรารู้ไว้ว่าเราจะต้องเหนื่อยเพื่อเงินห้าหมื่นนะคะอย่าไปลดมันนะคะ
อืม ครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงคือคนในวัยเกษียณเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งเป็นสามช่วง
จริงไหมคะพี่แปะ จ้ะ
นะครับช่วงที่หนึ่งเลยก็คือช่วงที่อยู่สักประมาณหกสิบถึงประมาณเจ็ดสิบห้าแถวๆนี้
ค่ะ
ช่วงที่สองก็คือประมาณเจ็ดสิบห้าถึงประมาณแปดสิบห้า ช่วงที่สามประมาณแปดสิบห้าถึงประมาณร้อยใกล้ๆร้อยนะครับ ในสามช่วงนี้เนี่ยถามว่าช่วงไหนใช้เงินเยอะสุด ทายทายทายมีรางวัลป่ะไม่เอ๊ะหนมหนมเหลือป่ะหนมเหลือป่ะ
มี โอ้โนโนขนมขนมเลยเหรอคะ เออน้ำเหลือค่ะ เออ
อ่าน้ำเหลือน้ำเหลือใครใครตอบถูกให้น้ำหนึ่งขวดเลยอ่ะ
โอเค
อ่าในสามช่วงนี้
ว่า
ช่วงไหนใช้เงินเราเยอะสุด
มีอะไรบ้างนะคะ คุณสาธิตอีกรอบหนึ่งค่ะ
ช่วงอายุประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบห้า
หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า
แล้วเจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็แปดสิบห้าจนถึงแบบเก้าสิบอะไรแถวเนี้ย ช่วงไหนใช้เงินเยอะสุด
เอาหนึ่ง
ใครว่าหกสิบถึงเจ็ดสิบห้ายกมือค่ะ โอ้ ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
โอ้ต้องถามแล้วล่ะอ่ายกยกก่อนนะยกก่อนนะเดี๋ยวขอขอพยายามจำหน้าหน่อยนึง
ยกก่อน อ่า เดี๋ยวน้ำไม่พอ
อ่าแล้วใครว่าช่วงเจ็ดสิบกว่าถึงแปดสิบกว่า
เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าค่ะ มีบางส่วนนะคะ
มามาด้านนี้เลยมันเหมือนแบ่งโซนเล่นกันไงไม่รู้เลยนะครับ
และ แปดสิบห้า ขึ้นไปใช้เงินเยอะสุดค่ะมีไหมคะ
อ่ะ
มีด้วยอ่า
อ่า
คละนะคะ
คำตอบ
คือ
ช่วงไอ้เนี่ยหกสิบถึงเจ็ดสิบห้าช่วงนี้ใช้เงินเยอะสุด
อ๋อ ถูกต้อง เดี๋ยวทุกท่าน
เหตุผลเพราะอะไรวะ
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้นะครับเอาง่ายๆคือตอนที่เราแก่เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ท่านยังอยู่ป่ะ
อืม
อยู่ลูกเราเรียนจบเปล่า
ยัง
ยัง คือจะเห็นนะครับว่าหนึ่งตอนช่วงที่เราตกงานเนี่ยไม่ไม่ใช่ตกงานเด็ก
หยุดการทำงานค่ะ
หยุดการทำงาน ช่วงนั้นเนี่ยหนึ่งลำพังชีวิตตัวเราเองก็เอาตัวลำบากแล้ว
อือฮึ
แต่เรายังต้องเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วเลี้ยงดูลูก คือเลี้ยงดูคนสามช่วงอายุเลย เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่คนเนี่ยจะใช้เงินเยอะที่สุดเลย และช่วงนี้ใช่ไหมครับว่าที่สิงคโปร์เนี่ยคนที่ฆ่าตัวตายเยอะที่สุดเลยนะคือคนช่วงนี้แหละ
อืม
เขาเรียกคนช่วงนี้ว่า sandwich generation
ค่ะ
คือเป็นคนที่อยู่ตรงกลางไงโดนข้างบนบีบข้างล่างบีบแล้วตัวเองไม่รู้จะเอาตัวรอดยังไงตอนหลังใช้วิธีง่ายๆเลยฆ่าตัวตาย
อือฮึ
อันนี้ไม่ใช่การวางแผนการเงินนะผิดนะวิธีนี้ผิดไม่แนะนำ
ค่ะ
นะครับช่วงที่สองที่ใช้เงินเยอะที่สุดเลยก็คือช่วง ปลายชีวิต
ก็คือ แปดสิบห้า เป็นต้นไป
แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ แล้วตัวที่ใช้เยอะที่สุดตอนช่วงแปดสิบกว่าขึ้นไปเนี่ยตัวที่เยอะที่สุดเลยคือรักษาพยาบาล
อืม เรื่องสุขภาพ
สุภาพสถิติบอกมาเลยนะครับว่าในสองปีสุดท้ายของชีวิตคนเนี่ยใช้เงินค่ารักษาพยาบาลเนี่ย เป็น กี่เปอร์เซ็นต์ของชีวิต เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่าใช้จ่ายตลอดชีวิต
สองปีสุดท้ายของช่วงชีวิตที่ใช้เงินใช้เงิน
ในการหาหมอเนี่ยในการอยู่โรงพยาบาลเนี่ย
ค่ารักษาพยาบาลเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
ให้เราเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของค่ารักษาพยาบาลตลอดชีวิตเราเลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อ่าในหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอดชีวิตเราเราใช้เงินหาหมอเนี่ย
มีช้อยไหมคะคุณสาธิต ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าว
นะคะ
ห้าสิบ เดี๋ยวยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดห้า
ค่ะ
เจ็ดห้าถึงร้อยอ้าว
ยี่สิบห้าถึงห้าสิบค่ะ
ใครว่ายี่สิบห้าถึงห้าสิบ ห้าสิบถึงเจ็ดห้า เจ็ดห้าถึงร้อย อ๋อมีไม่มีคนคำตอบ
อืม คือ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ก็ร้อยหนึ่ง
เกือบร้อย
เกือบร้อย
ค่ะ
เราลองคิดดูดิตอนสมัย ไม่รู้เกิดทันรุ่นผมป่ะไม่รู้
ไม่น่าทันค่ะ
<laughs> คือไม่ค่อยกล้ายกตัวอย่างเลย
ขอโทษค่ะ
คือรุ่นผมยกตัวอย่างมันบะหมี่ชามละห้าสิบตังค์อ่ะ
โอ้โห
ตอนนี้บะหมี่ชามละห้าห้าสิบบาทอ่ะ
ห้าสิบบาทค่ะ
ใครใครทันบ้างบะหมี่ชามละห้าสิบตังค์
ใช่ ไม่ทันค่ะทันสามบาท
หาเพื่อน
ทันทันนะ
รีบเลยอะ
มีราคานี้อยู่ด้วยเหรอครับพี่
มีเพื่อนเรามีเพื่อนแล้ว
มีเพื่อนมีเพื่อน
บะหมี่ชามละห้าสิบตังค์ข้าวแกงบาทเดียวอย่างเนี้ย
จ้ะ
นะครับ ไปหาหมอนะเต็มที่นะหลักร้อยสองร้อย
แซว
หาหมอโรงพยาบาลนะหลักร้อยสองร้อย ตอนนี้เดินไปโรงพยาบาลนะแค่พยาบาลยกมือไหว้เรายังจ่ายให้มันสามร้อยเลยอ่ะ อ้าวจริงป่ะมันจะมีค่าพยาบาลเราพยาบาลไม่ได้คุยกับเราเลยแค่ยกมือไหว้เราอย่างเดียวมันคิดสามร้อยบาทแล้ว
ค่ะ อืม
ค่าเหยียบย่ำ
ค่าเหยียบย่ำตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปหาหมอนะครับไม่หมูหมาไม่ต่ำกว่าพัน
อืม
นะครับแล้วเราลองคิดดูถ้าเราไปอยู่พวก ไอ ซี ยู ไปแบบต่อสงต่อสายอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ยนะ เยอะค่าใช้จ่ายเยอะมาก
เพราะฉะนั้นเผื่อไว้ด้วยเหมือนกัน
เผื่อไว้เยอะเลยตัวนี้
นั่นคือมุมมองประสบการณ์ที่สามท่านแชร์ให้ฟังนะคะ แต่ก็มีคำถามอีกหลายประเด็นทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการวางแผนภาษี ถ้าสิ่งที่เขาทำได้นะวันนี้เรื่องของการวางแผนภาษี คุณตุ้ยเองอยากจะแนะนำยังไงบ้าง มีช่องทางวิธีการไหนที่ถูกต้องตามกฎหมาย แต่ว่าประหยัดภาษีให้เราได้ด้วยอะค่ะ
ก็ในส่วนของการวางแผนนะครับ ถ้าเราได้ฟังบ่อยๆเนี่ย เวลาวิทยากรพูดเนี่ยเขาก็บอกว่าเรื่องของภาษีมันจะแบ่งเป็นสามเลเวล
ค่ะ
นะครับ อันแรกก็คือหนีไปเลย
อุ้ย
หนีภาษี
หนีภาษีไปเลยนะครับ
อ่าฮะ
อันที่สองก็เรียกว่าเป็นเรื่องของการหลีกเลี่ยง
อืม
นะครับ หลีกเลี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นช่วงเขาว่าอยู่ใน grey grey
ค่ะ
เทาๆนะครับ คืออะไรครับ คือหาช่องว่าง
อืม
ที่กฎหมายไม่ได้กำหนด
อือฮึ
นะครับ แล้วก็ใช้ช่องว่างอันนั้น
ค่ะ
นะครับ ในการที่จะ
จ่ายน้อยลง
จ่ายน้อยลงนะครับ นี่เขาเรียกว่าหลีกเลี่ยงนะครับ ผิดไหม ก็
ไม่ผิด
แล้วแต่
ไม่ไม่ผิดกฎหมายแต่อาจจะผิดจริยธรรมหรือเปล่า
มุมมอง ประมาณนั้นนะครับ แต่แล้วแต่มุมมองของของผู้ประเมิน
ค่ะ
ส่วนอันสุดท้ายคือเรื่องของการวางแผนภาษีนะครับ ผมอาจจะขอพูดในเรื่องของสองประเด็นนี้คร่าวๆแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือในแง่ของการวางแผนภาษีอันนี้ไม่ยากเลย
อืม
นะครับ คือเขามีช่องอะไรให้เราใช้ก็ใช้
<laughs>
นะครับช่องที่นี้คืออะไรครับ เรื่องของการลดหย่อน
ค่ะ
นะครับ ลดหย่อนใช้ให้ครบ นะครับ ครบนี่คือมีลูกก็ต้องบอกว่ามีลูกใช่ไหมครับพี่
อืม
คน
<laughs>
จะได้ใช้
ที่บ้านคนที่บ้าน
เอามีคนที่บ้านนะครับ เพราะมีลูกแล้วไทยครับลดหย่อนได้
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็เอามาใช้นะครับ มีภรรยานะครับ ก็เอามาบอกนะครับ พี่ก็จะได้ลดหย่อนได้
<laughs>
นะครับ
ถ้ายื่นรวมกันยื่นภาษีรวมกัน
หรือว่า ถ้ายื่นรวมกันอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรื่องของส่วนลดหย่อน เรื่องของประกันนะครับ เรื่องของเอ่อ เกี่ยวกับ ไอ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ เมื่อกี้ที่เราพูดแต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้แหละว่าอนาคตจะว่ายังไง
ค่ะ
แต่ถ้าตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ นะครับมีอะไรอีกครับที่เราสามารถที่จะซื้อเราลดหย่อนภาษีได้ก็ซื้อ
ดอกเบี้ยบ้าน
ดอกเบี้ยบ้านนะครับเป็นเทคนิคหนึ่งที่ใช้ในการเขาเรียกว่าสร้างหน่วยภาษีใหม่
อือฮึ
เป็นการโอนรายได้ของเราซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์สำหรับคนที่มีประเภทรายได้หลายประเภท
ค่ะ
หลายประเภทเช่นมีเงินเดือนนะครับมีค่าเช่านะครับมีการทำธุรกิจนะครับหรือว่ามีดอกเบี้ยนะครับดอกเบี้ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่ง
ค่าเช่า อืม ค่ะ
นะครับเพราะดอกเบี้ยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราได้รับดอกเบี้ยเราจะโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ถูกไหมครับถ้าเราสามารถโอนเงินก้อนนี้ไปให้คนอื่นเป็นเจ้าของบัญชีแทนนะครับส่วนไปคุยกันเองเนาะว่าจะได้คืนหรือเปล่า
อืม
นะครับแต่ว่าสมมุติว่าได้คืน
ค่ะ
เท่านั้นมีรายได้น้อยนะครับเวลาเราเอาดอกเบี้ยไปยื่นภาษีเราอาจจะขอคือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการเขาเรียกว่าสร้างหน่วยภาษีใหม่นะครับคือการโยกรายได้แต่มันมันก็จะทำได้ในกรณีที่เรามีรายได้หลายประเภทนะครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ได้เจอว่าถ้ามีแต่เงินเดือนอย่างเดียวล่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม เงินเดือนโบนัส
มีแต่เงินเดือนทำยังไงนะครับ วิธีการทำให้ถูกต้องก็คือ
ค่ะ
เดินไปบอกนะครับฝ่าย เอช อาร์ ของเรานะครับว่าเราอะมีในเรื่องของลดหย่อนอะไรบ้างเพราะหลายๆคนลืมเลยนะปีนี้เรามีซื้อประกันเพิ่มเราตั้งใจว่าเราจะซื้อ
อืม
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ จนเต็มจำนวนแต่เราไม่ได้ไปบอกอะไรครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปบอก เอช อาร์ เอช อาร์ ก็มีการหักหน้าที่จ่ายตามเดือนตามปกติเหมือนกับปีที่แล้ว พอหักไปหน้าที่เราทำอะไรครับขอคืน
อืม
เพราะเราเสียภาษีไว้เกิน
ค่ะ
เรามีหักส่วนเต็มไปหมดเลยแต่เราไม่ได้บอก
อือฮึ
พอขอคืนเหนื่อยไหมครับ กว่าจะได้คืนอีกเดือนมีนาใช่ไหมครับแล้วถ้าขอคืนเยอะได้คืนเลยไหมครับ
ยังค่ะอืม
ไม่ได้ต้องขอดูเอกสารด้วยสิ่งที่ผมแนะนำก็คือไปบอก เอช อาร์ เลย นะครับว่า
ให้ยื่นทีเดียวเลย
ให้หักตามจริง
ค่ะ
ว่าเรามีเท่าไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหักอย่างที่เราจ่ายจริงๆนะมีการใช้สิทธิลดหย่อนจริงๆเนี่ยสุดท้ายปลายปีจะไม่ต้องเสียภาษีอะไรเพิ่มเลยแล้วก็ไม่ได้คืนด้วยสิ่งที่ได้คือเราได้เงินกลับมาในแต่ละเดือน
อืม
โดยที่เราไม่ถูกหักเอ๊ะผมพูดแล้วงงไหม
ค่ะ ไม่งง
ไม่งงเนาะก็คือเราไม่ได้ถูกหักเงินไปเมื่อเราก็ได้เงินเพิ่มขึ้นมานะครับเราก็สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปลงทุนได้นะครับมันก็เลยมีน้องคนหนึ่งครับสมองใสเอาใสมากเลยก็คือถ้าอย่างนั้นก็บอกไปเยอะๆแต่ไม่ต้องทำได้ไหม
เป็นเงินของเราอยู่แล้วอืม ค่ะ โอ้ ก็โดนสิคะ
บอกเต็มแม็ก
ไม่ซื้อ บอกเต็มแม็กเลยแต่ไม่ซื้อ ได้ไหมครับ
<laughs> ไม่ได้พอสุดท้ายตอนยื่นแล้วจะเป็นยังไงคะ
ได้ไหม
ต้องต้องจ่ายเพิ่มไง
ก็จ่ายเพิ่ม
อ่า
เหมือนกัน
ค่ะ ถือว่าครบถ้วนทีเดียวนะคะสำหรับแง่มุมที่นำมาฝากกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตั้งเป้าหมายทางการเงินนะคะสำคัญก็คือเรื่องของโจทย์นะคะที่เราต้องปักธงให้ชัดว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรอยากได้อะไรระยะเวลาเท่าไหร่นะคะแล้วก็หาสะพานเชื่อมจากจุดปัจจุบันที่เรายืนอยู่ไปสู่เป้าหมายนั้นด้วยแล้วก็ไม่ลืมเรื่องของการวางแผนเกษียณรวมถึงวางแผนภาษีด้วยนะคะสำหรับครั้งต่อๆไปถ้าใครอยากร่วมกิจกรรมแบบนี้ก็รอติดตามกันได้ที่แฟนเพจเลยค่ะ Smart Money ขีดล่าง Money Channel ใน Facebook Fanpage นะคะหรือใครมีคำถามอยากจะวางแผนการเงินกับเราก็อย่าลืมส่งอีเมลของคุณเข้ามานะคะที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ ศิรัทยา at set dot or dot th นะคะเขียนข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เป้าหมายการเงินที่ต้องการทุกคำถามมีคำตอบแน่นอนในรายการ Smart Money ค่ะ
Man is the only creature that consumes without producing.
มนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่บริโภคโดยไม่ผลิต จอร์จ ออร์เวลล์